ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารประจำทางและพนักงานขับรถเพื่อส่งประชาชนกลับไปทำงานอย่างปลอดภัยครับ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุดรธานีแห่งที่หนึ่งอำเภอเมืองอุดรธานีครับนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำทีมตำรวจปกครองและขนส่งครับตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้บริการประชาชนตรวจเช็คความพร้อมพนักงานขับรถและตรวจสภาพรถโดยสารสาธารณะให้พร้อมส่งประชาชนกลับไปทำงานด้วยความปลอดภัยครับซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีได้บูรณาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุดรธานีจัดให้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด และก็ตรวจความพร้อมของร่างกายพนักงานขับรถครับซึ่งรถโดยสารทุกคันต้องมีพนักงานขับรถหลักและสำรองครับพร้อมกันนี้ครับสภาพรถก็ต้องแข็งแรงมีเครื่องป้องกันอัคคีภัยทั้งถังออกซิเจนแล้วก็ค้อนทุบกระจกกรณีฉุกเฉินมีการติดข้อความชัดเจนว่าตรงไหนคือประตูฉุกเฉินครับ
ค่ะโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้ขอบคุณพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะนะคะที่พักผ่อนเพียงพอค่ะแล้วก็ไม่ดื่มในเวลาทำงานพร้อมฝากให้ดูแลผู้โดยสารนะคะเดินทางอย่างปลอดภัยและยังได้มอบสิ่งของน้ำดื่มนมเปรี้ยวกาแฟแล้วก็สอบถามการเดินทางค่ะพร้อมกับอวยพรให้พี่น้องประชาชนนะคะเดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับมีความสุขในการเดินทางค่ะด้านนายธีรนัยนพตะลุงขนส่งจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ตรวจเข้มข้น สี่ จุดหลัก รถพร้อม คนพร้อมค่ะ เพื่อให้การสัญจรของพี่น้องประชาชนเนี่ยปลอดภัยสูงสุด และก็ได้ทำการตรวจจับความเร็วรถสาธารณะ แล้วก็รถบรรทุก ซึ่งขณะนี้นะคะ จังหวัดอุดรธานียังไม่พบการกระทำความผิดค่ะ และก็ยังไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เกิดจากรถบรรทุกหรือว่ารถโดยสารสาธารณะค่ะ
อืม